ทุกคนคิดว่าเมืองที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในแคนาดาอย่างโทรอนโตเนี่ยค่าครองชีพมันจะแพงกว่าไทยสักกี่เท่ากันนะคะดิฉันก็เลยจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านที่แคนาดากันนะคะว่าของมันอะไรยังไงแพงจริงหรือเปล่า มาเริ่มกันที่น้ำเปล่าขวดพกพานะคะ 62 บาท ต่อมาเป็นโค้กขวดพกพาเช่นกันค่ะ 77 บาท ขนมปังแถวค่ะ แบบมีธัญพืชใดๆ155 บาท เบเกอรี่แบบหอมมาก 51 บาท ไก่1แพ็คอันนี้แพงงงจริงทุกคน 520 บาท เนื้อสเต็ก2ชิ้น 500 กว่าบาท อันนี้ได้อยู่เนาะ หมูสไลด์1แพ็คค่ะ 92 บาท สิ่งนี้เหมือนจะเป็นมะม่วงกล่องละ 207 บาท คุณพระคุณเจ้า ต่อกันที่สับปะรด 1 ลูกนะคะ 155 บาท ราคาแตงโมนะคะ จินตลาไม่ต้องร้องเพลงแล้วค่ะร้องอึ้งแทน 258 บาทขนุนประมาณ
ขาด
6 ชิ้นนะคะ 93 บาท โหระพา 1 ก้านนะคะ 129 บาทใบสะระแหน่ค่ะ
บาท
51 บาท 1 กรัมนะ ต้นหอม 1 กรัมใหญ่ค่ะ 64 บาทอ่ะต่อไปเป็น section ของของแห้งกันบ้างนะคะ ทิชชู่แพ็คใหญ่อันนี้ลดราคานะคะเหลือ